สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กระบี่นะครับผมกำลังจะ ไปเที่ยว สี่เกาะนะครับผมวันนี้จะไปดูทะเลแหวกกันเย้ จริงๆทริปนี้เคยมาแล้วนะครับสัก4-5 ปีโอ้7-8 ปีก่อนนะครับผม ก็ประทับใจพอสมควรนะครับผมก็เลยต้องมีครั้งที่สอง แต่ทริปพรุ่งนี้ที่จะเป็นเกาะพีพีอาจจะ cancel ไปนะครับผม พีพีก็เคยไปแล้วเหมือนกัน ก็น่าจะเปลี่ยนไปเป็นซิมิลันนะครับผมแต่ซิมิลันก็อาจจะเป็นอีก2-3 วันนะครับผมเพราะว่าอยากจะไปเที่ยวใน ภาคพื้นนะครับผมบนบกของกระบี่บ้าง ซึ่งมีที่น่าสนใจหลายที่เลย ซึ่งเรายังไม่เคยไปนะครับผมก็จะมีทั้ง สระมรกตเอยน้ำตกร้อนเอยนะครับผม วัดนะครับ วัดวาอารามสวยมากครับผมประเทศไทยเนาะ โอเคครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ